อภินิหารของขลัง หลวงปู่ หลวงพ่อ ซึ่งมีกิตติคุณเป็นที่เลื่องลือ ในความเป็นพระดีพระขลัง ส่วนใหญ่ท่าน จะไม่เล่าคุณพิเศษที่มีอยู่ให้ใครฟังโดยง่าย เรื่องความขลังยิ่งไม่เอ่ยถึง เพราะ เกรงจะละเมิด ธรรมวินัยเกี่ยวกับ อวดอุตริมนุสธรรม ฉะนั้น ความขลังที่แพร่หลายในหมู่สาธุชน จึงมาจากบรรดาศิษย์ก้นกุฏิบ้าง ผู้ประสบกับอภินิหารด้วยตนเองบ้าง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ดังเช่น เรื่องที่จะนำมากล่าวถึงต่อไปนี้ อันเป็นเรื่องของสาธุชนที่ใช้นามแฝง แสดงว่า ไม่ประสงค์จะเปิดเผยนามจริงให้ใครรู้ จึงขอเรียกเขาว่า ท่านสุภาพบุรุษเป็นสรรพนามแทนชื่อจริง ท่านสุภาพบุรุษ ได้เล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของพระอภิญญารูปหนึ่ง คือ หลวงปู่พรหมถาวโร แห่งวัดช่องแค ตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ตอนนั้นเขายังอยู่ในช่วงหนุ่มแน่นวัยฉกรรจ์ มีความเลื่อมใสในปฏิปทา และความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ เคยเดินทางไปกราบนมัสการท่านเสมอ ซึ่งการเดินทางส่วนใหญ่ ได้รับความเมตตาจากศิษยานุศิษย์รุ่นใหญ่ของท่าน ที่เรียกสานุศิษย์รุ่นใหญ่ เนื่องจากสูงวัยกว่ากันมาก ทั้งยังมีหน้าที่การงานระดับสูง บ้างเป็นพ่อค้าวานิชสำคัญสำคัญ บ้างเป็นนักธุรกิจที่มีฐานะมั่งคั่งระดับประเทศ จึงเป็นความโชคดีของศิษย์รุ่นเล็กอายุน้อยอย่างเขา ที่ศิษย์รุ่นใหญ่ให้ความเมตตาช่วยอนุเคราะห์ ในเรื่องการเดินทางเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายกันไว้ก่อน หรือเป็นการไปพบกันโดยบังเอิญก็ตาม ศิษย์รุ่นพี่ที่ว่า มีอยู่คนหนึ่ง เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ บ้านอยู่แถวเอกมัย ส่วนอีกคนเป็นนายแพทย์ มีบ้านอยู่ย่านสะพานเหลืองกรุงเทพ เขาไม่ขอเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามของรุ่นพี่ทั้งสอง เนื่องจาก ยังไม่ได้ขออนุญาต ขอเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะบังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทา และอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่พรหม ถาวโร แห่งวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวคือ เมื่อครั้ง ที่ท่านยังดำรงสังขารอยู่ ท่านเป็นพระที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ มีบุญญาภินิหารอย่างยิ่งยวด แต่ท่าน คอยปรามบรรดาศิษย์ทั้งหลาย ไม่ให้นำเรื่องของท่านไปเล่า ให้ดูเป็นพระขลังพระวิเศษเหนือโลกเหนือมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือการนำไปเขียนเผยแพร่ เพราะ จะทำให้ประชาชนแตกตื่น พอรู้ข่าว ว่ามีพระดีพระขลังที่ไหน ก็จะแห่ไปขอเครื่องรางของขลังกันอย่างเนืองแน่น และพูดจาโน้มน้าว อ้อนวอน ขอให้ท่านปลุกเสกวัตถุมงคล อันจะทำให้สาธุชนพุทธบริษัท เกิดความลุ่มหลงในอำนาจเครื่องราง มากกว่าหลักธรรมในพระศาสนา อีกประการหนึ่ง เวลานั้น หลวงปู่ท่านชราภาพมากแล้ว การฝืนสังขาร เพ่งจิตปลุกเสก เพื่อให้เครื่องรางบังเกิดความเข้มขลัง ด้วยอำนาจพลังจิตและพุทธาคม กินเวลาค่อนข้างนาน เป็นอันตรายต่อสุขภาพของท่านโดยมิบังควร เผอิญตอนนั้น เขาได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่พรหม ถาวโร แห่งวัดช่องแคนครสวรรค์ จากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อ คุณชาญ ทำงานอยู่ธนาคารแห่งอเมริกา สาขากรุงเทพในเมืองไทย ทว่าเวลานี้ คุณชาญถึงแก่กรรมไปแล้ว ตอนมีชีวิต คุณชาญเป็นหนุ่มที่ใจบุญสุนทาน ชอบจัดกฐินผ้าป่าไปทอดตามวัดต่างๆในแถบถิ่นชนบทห่างไกลความเจริญ และส่วนใหญ่ จะเลือกวัดที่ขาดแคลนอย่างหนักเป็นหลัก สำหรับวัดช่องแคนั้น คุณชาญเคยเล่าให้ฟังว่า มีพรรคพวกมาชวนจัดพระป่าสามัคคี ไปสมทบกับบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายของหลวงปู่พรหม เพื่อจัดหาปัจจัยเป็นทุนทรัพย์ สร้างซุ้มประตูวัดช่องแคนครสวรรค์ ซึ่งคุณชาญเองก็เห็นดีเห็นงาม เพราะ จะได้ไปกราบหลวงปู่ด้วยกัน เมื่อสุภาพบุรุษทราบเช่นนั้น จึงแสดงเจตจำนงขอร่วมเดินทางไปทำบุญทอดพระป่า เพื่อจะได้กราบฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านด้วย แต่พอถึงวันเดินทางเข้าจริง เขาเผอิญติดธุระจำเป็น ไม่สามารถไปทอดพระป่ากับคุณชาญ และกราบฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน ดังที่ตั้งใจไว้ตอนแรก ฝ่ายคุณชาญกลับจากทอดพระป่าที่วัดช่องแคแล้ว ได้นำเหรียญหลวงปู่พรหมมาฝากหนึ่งเหรียญ พร้อมคุยสรรพคุณของเหรียญบูชาให้ฟังว่า มีคุณวิเศษทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี ซึ่งเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เท่าที่เคยพบเคยเห็นมาในชีวิต กล่าวคือ คุณชาญ ได้เห็นกับตาตัวเอง เมื่อชาวบ้านแถววัดช่องแค ทดสอบความขลังของเหรียญ ด้วยการ ใช้ปืนจ่อยิงระยะเผาขนหลายต่อหลายนัด ปรากฏว่าทุกนัด ดูประหนึ่งกระสุนด้านหมด แต่พอแหงนปากกระบอกปืนขึ้นฟ้า แล้วเหนี่ยวไกยิงดูอีกที ปรากฏว่ากระสุนที่เห็นชัดๆว่าด้าน กลับตาลปัตรยิงออกเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงทุกนัดอย่างน่าอัศจรรย์ วันที่พบกับคุณชาญ ซึ่งคุณชาญได้มอบเหรียญหลวงปู่พรหมให้หนึ่งเหรียญ มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง อยากทดสอบความขลัง ด้วยการเอาปืนยิงเหรียญดูบ้าง ปรากฏว่าหลายคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็เห็นดี ส่งเสียงเชียร์ให้ทดลองยิงกันอึ่งมี่ เป็นอันว่า มีการทดลองยิงเหรียญหลวงปู่พรหมต่อหน้าต่อตาสุภาพบุรุษ โดยใช้ผ้าเช็ดหน้าห่อเหรียญไว้ เฉพาะเหรียญที่เป็นของตัวเอง แล้วแขวนผ้าเช็ดหน้า ไว้ที่หน้าต่างห้อง อาราธนาความขลังเสร็จ ก็ใช้ปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด จ่อยิงในระยะเผาขน ปากกระบอกปืนห่างผ้าเช็ดหน้าแค่ศอกเดียว ยิงยังไงก็ไม่มีวันพลาด ผลปรากฏว่าการทดลองยิงนัดแรก และเหรียญของเพื่อนคนแรก รวมทั้งผ้าเช็ดหน้าที่ใช้ห่อเหรียญอยู่ดีเฉย ยิงไม่ออกสมคำร่ำลือ เหนี่ยวไกกี่ครั้งก็ดังแชะแชะแชะหมด แต่ให้แน่ใจเต็มร้อยว่ากระสุนทุกนัดไม่ด้าน ได้เปลี่ยนวิถียิงใหม่ โดยยิงขึ้นฟ้า ปรากฏว่ากระสุน ซึ่งดูเหมือนด้านในทีแรก ระเบิดออกเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ต่อหน้าสุภาพบุรุษและเพื่อนๆที่ยืนมุงดูอยู่ทุกคน พอเหรียญแรกแสดงอภินิหารอยู่ยงคงกระพันชาตรี ปืนกระบอกแรกของเพื่อนคนแรกยิงไม่ออก เท่านั้นเอง เพื่อนทุกคนที่มีเหรียญหลวงปู่พรหมนิมนต์ขึ้นคอ ต่างก็นำเหรียญของตน มาทดลองยิงแบบเดียวกับคนแรก ก็ปรากฏว่ามีคุณพิเศษเสมอเหมือนกันหมดทุกเหรียญ สร้างความตื่นเต้นยินดีเป็นล้นพ้นให้กับเพื่อนทุกคน เพราะต้องอย่าลืมว่า มีข่าวร่ำลือเกี่ยวกับวัตถุมงคลเข้มขลังแพร่สะพัดไปทั่วสารทิศ ว่าที่นั่นขลังมาก ที่โน่นขลังกว่า แต่ส่วนใหญ่พอทดลองกันด้วยของจริงปืนจริง มีพยานรู้เห็นช่วยยืนยันเกือบสิบคน น้อยนักที่จะมีใครกล้าแสดงอภินิหารต่อหน้าสาธารณชน สำหรับสุภาพบุรุษเองนั้น ก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่า ยังหนุ่มแน่นไว้ชะกัน เพื่อนว่าอะไรก็ตามแห่ว่าไปตามนั้น ลองเป็นลองยิงเป็นยิง กระทั่งเติบใหญ่ ความเป็นหนุ่มเหลือน้อยลงทุกที ต้องกลับมานั่งคิดทบทวนกันใหม่อีกคำรบหนึ่ง ว่า ทำไมหนอ ถึงต้องเอาเหรียญศักดิ์สิทธิ์มาทดลองยิงกันด้วย ถ้าทดลองแล้วเกิดยิงออก กระสุนลั่นปริ้งปร่างขึ้นมา ความศรัทธาในองค์หลวงปู่ มิหายสูญไปสิ้น มิต้องเลิกแขวนเหรียญหลวงปู่ขึ้นคอหรือ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสอนธรรมะให้เรา เราไม่ต้องเลิกเคารพท่าน เพราะเหตุแห่งความไม่ขลังของเหรียญเชียวหรือ เรานับถือหลักธรรมในศาสนา หรือนับถือความขลังกันแน่เล่าหนอ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้สุภาพบุรุษจะมีความคิดเห็นผิดเพี้ยนไปจากทำนองคลองธรรมในตอนแรก แต่เมื่อเข้าวัดไปกราบหลวงปู่ ได้ฟังธรรมจากท่านบ่อยเข้า สิ่งที่ได้รับมาจากธรรมะ ที่หลวงปู่ชี้แนะสอนสั่ง มีคุณค่ามากกว่าเหรียญของท่านเสียอีก ความประทับใจอีกประการหนึ่ง ที่ได้เป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่พรหมถาวโร แห่งวัดช่องแคก็คือ การได้พบเห็นปฏิปทาของท่าน ซึ่งเปี่ยมล้นด้วยเมตตาจิตต่อทุกผู้คนทุกชนชั้น ตลอดจน สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวัด เวลาหลวงปู่ ท่านนั่งฉันภัตตาหาร จะมีสัตว์ต่างๆเช่น สุนัขแมวไก่ พากันมานั่งห้อมล้อมอยู่รอบองค์ท่านเป็นวงกว้าง ซึ่งสัตว์ดังกล่าวต่างสายพันธุ์ ปกติจะรังแกกันอยู่เสมอ แต่มันก็ทำตัวสุภาพเรียบร้อย นั่งนิ่งๆรออยู่อย่างใจเย็น ไม่เหือแห่คำรามใส่กัน เมื่อท่านฉันเสร็จแล้ว ก็ตักอาหารที่เหลือเป็นอันมาก แบ่งให้สุนัขแมวไก่ ตัวนั้นทีตัวโน้นที ได้มีอาหารกินอย่างทั่วถึง อิ่มหนำสำราญโดยทั่วหน้ากัน ปัจจุบัน หลวงปู่พรหมถาวโร ได้ละสังขารอัญชราภาพ แต่ร่างของท่านเหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆ บรรดาศิษยานุศิษย์ จึงบรรจุสรีระสังขารของท่านไว้ในโลงแก้ว ยาวนานสิบกว่าปีแล้ว ถ้านับถึงปีปัจจุบัน ก็ตกครึ่งศตวรรษเห็นจะได้ เนื่องจากศพของท่าน ไม่มีการเน่า หรือเปื่อยผุพังอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนคนนอนหลับเท่านั้น บรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายของท่าน จึงพากันไปกราบสักการะสังขารหลวงปู่ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในโลงแก้ว ดังเช่นเมื่อครั้งที่ท่าน ยังดำรงสังขารอยู่ เรื่องต่อไป ผู้เล่าเป็นสุภาพสตรี ที่ใช้นามแฝงเช่นกัน จึงขอเรียกเธอว่าสุภาพสตรีเป็นสรรพนามแทนชื่อจริง เธอเล่าว่า ชอบการปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ยังเด็ก และมีความศรัทธาเลื่อมใสในเครื่องมงคล ที่ใครต่อใครเชื่อมั่นว่าศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนา เวลาได้ยินใครพูดคุยกันถึง อิทธิฤทธิอภินิหารของหลวงปู่ที่นั่น หลวงปู่ที่โน่น ที่นี่ เธอจะเข้าไปนั่งฟังอย่างสนอกสนใจ พร้อมกับเชื่อไปตามคำพูดของคนเหล่านั้นทันที ครอบครัวเธอเอง นับถือหลวงพ่อท่านหนึ่ง ถือว่า เป็นหลวงพ่อประจำครอบครัวก็ว่าได้ นั่นคือ หลวงพ่อโอภาสีแห่งบางมด คุณพ่อเธอนับถืออย่างสูงสุด มีเวลาว่างจากหน้าที่ราชการเมื่อใด จะเดินทางไปกราบนมัสการเป็นประจำ ทั้งที่การคมนาคมสมัยนั้น ไปมาลำบากมาก ต้องขับรถไปจอดที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง แล้วโดยสารเรือหางยาวเข้าไปอีกตั้งไกล ขึ้นท่าน้ำ แล้วยังต้องเดินผ่านสวนเข้าไปอีก แต่การได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของท่านกับตาตัวเองในบางครั้งบางคราว ทำให้คุณพ่อเธอ บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสยิ่งขึ้น จนกระทั่งคราวหนึ่ง หลวงพ่อ บอกให้คุณพ่อของเธอรักษาศีลห้าตลอดชีวิต ซึ่งคุณพ่อก็รับปากท่าน แล้วทำตามสัจจะที่ให้ไว้ นับถึงชั่วโมงนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้ว เพราะคุณพ่อเป็นคนจริงพูดจริงทำจริงเสมอ นอกจากนี้ เวลาหลวงพ่อโอภาสี ทำพิธีปลุกเสกเครื่องมงคลอะไรขึ้นมา คุณพ่อเธอ จะได้รับเครื่องมงคลนั้นจากมือหลวงพ่อโอภาสีเองทุกครั้งไป โดยเฉพาะเหรียญรูปหลวงพ่อโอภาสี กับเหรียญรูปไข่ ที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเอง เป็นเหรียญรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งคุณพ่อจะให้ลูกๆทั้งสี่คน แขวนสร้อยคล้องคอติดตัวไว้ตลอดเวลา แม้กระทั่งเวลานอน ก็ให้สวดคาถาของหลวงพ่อโอภาสีเป็นประจำทุกคืน ซึ่งเธอก็ปฏิบัติตามคำสั่งคุณพ่ออย่างเคร่งครัด เพราะความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อโอภาสี จากปากคำที่คุณพ่อเล่าให้เธอฟังอยู่บ่อยๆ ประกอบกับเวลาก่อนเข้านอน เมื่อเธอปรารถนาในสิ่งใด พอสวดคาถาของท่านเสร็จ เธอก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งที่ต้องการเสมอ ซึ่งน่าอัศจรรย์ที่สำเร็จบ่อยๆเสียด้วย จึงเป็นอีกเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เธอ นับถือในองค์หลวงพ่อโอภาสียิ่งขึ้น ทั้งหมดที่เล่าไปนี้เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เธอฝังใจ ในความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆแม้ทุกวันนี้เธอเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวแล้ว มีบุตรถึงสามชีวิตให้ต้องดูแล เธอก็ไม่ลืม ในอันที่จะให้ลูกๆคล้องคอ ด้วยเหรียญของหลวงพ่อโอภาสี ให้ลูกๆสวดมนต์คาถาของท่านมาแต่เยาว์วัย จวบกระทั่งปัจจุบันนี้ อันหนึ่ง นอกจากหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัวแล้ว เธอยังได้ยินกิตติศัพท์ความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ และอภินิหารของหลวงปู่อีกท่านหนึ่ง แม้ว่าท่านจะละสังขาร มรณภาพไปนานแล้วก็ตาม นั่นคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ครั้งแรก ที่เธอได้ยินเพื่อนๆกล่าวขวัญถึง กิตติคุณความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ประกอบกับตัวเธอเองเป็นคนชอบอ่านหนังสือ จึงค้นหาหนังสือเกี่ยวกับพระมาอ่าน เมื่ออ่านพบเรื่องราวประวัติของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ก็ยิ่งเพิ่มความศรัทธาเลื่อมใส เช่นเดียวกับที่เคยเลื่อมใสหลวงพ่อโอภาสีมาก่อนหน้านี้แล้ว จนถึงขั้นอยากได้เหรียญของหลวงปู่ทวดมาไว้บูชา ตอนที่ยังหาไม่ได้ เธอก็ใช้วิธีท่องคาถาของท่านก่อนนอนเป็นประจำ เมื่อจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัด หรือมีอุปสรรคในระหว่างการเดินทาง เช่น รถสตาร์ทไม่ติด เครื่องรวน เธอจะท่องคาถาของหลวงปู่ทวด พร้อมทั้งอธิษฐานจิตเป็นประจำ อาทิเช่น ขอให้รถสตาร์ทติดบ้าง ขอให้รถแล่นไปได้ตลอดรอดฝั่งบ้าง ขอให้เดินทางถึงจุดหมาย และกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยบ้าง ทำอย่างที่ว่านี้เป็นประจำทุกครั้ง ซึ่งก็สำเร็จผลด้วยดีเสมอมา แม้ทุกวันนี้ ก่อนที่เธอจะออกเดินทางไกล เธอจะอธิษฐานจิต ขอพรจากหลวงปู่ทวด ให้ท่านช่วยคุ้มครองในการเดินทางทุกครั้งไป แม้ว่าในบางครั้ง ลืมขอพรจากท่านก่อนออกเดินทาง แต่ในระหว่างทางเมื่อนึกขึ้นมาได้ เธอจะรีบอธิษฐานขอพรทันที และทำมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ปรากฏว่าแคล้วคลาดจากอันตรายทุกอย่าง การเดินทางก็ปลอดภัยราบรื่นดี ทั้งขาไปขากลับทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ อันหนึ่ง นอกจากคุณพ่อของเธอ มีเครื่องมงคลของพระอาจารย์ ที่มีกิตติคุณชื่อเสียง เป็นที่นิยมสนใจของผู้เลื่อมใสในด้านนี้แล้ว ห้องพระของคุณพ่อ ยังเต็มไปด้วยพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ โดยประดิษฐานลดหลั่นเป็นชั้น บนโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ แม้แต่พระพุทธรูปแกะสลักจากหินอ่อน จากไม้อย่างดีในประเทศญี่ปุ่น หรือประเทศอินเดียก็มี นอกจาก พระพุทธรูปแล้วก็ยังมีรูปหล่อเหมือน ของหลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆ เช่นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ และหลวงพ่อโอภาสีเป็นต้น และยังมีอีกหลายองค์จารณัยไม่หมดสิ้น คุณพ่อของเธอเข้าห้องพระนั่งสวดมนต์ครั้งละนานๆก่อนนอนไม่ได้ขาด ยกเว้นเวลาไปตรวจราชการต่างจังหวัด ก็เป็นหน้าที่คุณแม่ ที่จะทำการบูชาพระแทน การสวดมนต์ของคุณพ่อ นอกจากทำเป็นประจำทุกคืนแล้ว ทุกวันอาทิตย์ตอนกลางวัน คุณพ่อ จะปฏิบัติจิตทำสมาธิ ครั้งละไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง แม้เวลานอนคุณพ่อก็หลับในสมาธิทุกคืนเช่นกัน สำหรับเธอ การมีจิตศรัทธา ในองค์หลวงปู่ทวดอย่างแน่นแฟ้น เกิดอานิสงส์เป็นอัศจรรย์ ทำให้ได้มาซึ่ง พระบูชาหลวงปู่ทวด เธอจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนใครเป็นคนให้มา รู้แต่ว่า มีลักษณะเป็นรูปห้าหรือหกเหลี่ยม ล้อมด้วยกรอบทองให้เสร็จ ตอนที่ได้มานั้น เธอมีรถยนต์ส่วนตัวขับไปทำงานเอง และเพิ่งหัดขับรถใหม่ๆ เธอเกรงจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตามประสามือใหม่หัดขับ จึงเอาที่บังแดดในรถลง และใช้มีดกรีดเป็นทางยาว แล้วอาราธนาพระหลวงปู่ทวดที่ได้มา พร้อมผ้ายันของพระอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ใส่ไว้ข้างในที่บังแดด เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเห็น ขณะเอารถไปจอดทิ้งไว้ ต่างถิ่นต่างที่ เวลาขับรถออกจากบ้าน เธอจะอาราธนาหลวงปู่ทวด ที่อาราธนาไว้ในรถ หรือคราวใดที่ลืม พอนึกขึ้นมาได้ขณะขับรถอยู่ระหว่างทาง ก็จะอธิษฐานจิต ขอบารมีท่าน ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตราย ทำให้เธอเดินทางไปกลับได้อย่างปลอดภัยทุกครั้ง กระทั่ง เธอตั้งครรภ์บุตรคนที่สองได้ประมาณ สามสี่ เดือน ตอนนั้นเธอยังอยู่บ้านพักของหลวง ในกรมศุลกากร ข้างหน้ากรมศุลยังมีวงเวียนอยู่ ปัจจุบันหรือวงเวียนทำเป็นสี่แยกไปแล้ว ในอดีต สมัยยังมีวงเวียน รถรายังบางตาอยู่ คุณแม่ให้เธอขับรถไปส่งที่ร้านทำผมใกล้บ้าน ซึ่งอยู่เลยกรมศุลกากรไปอีก เมื่อส่งคุณแม่ลงที่ร้านทำผมแล้ว ก็ขับรถเพื่อกลับบ้าน พอขับมาถึงวงเวียนหน้ากรมศุล เห็นว่ารถว่างทางข้างหน้าปลอดโปร่ง ก็เร่งความเร็ว จะแล่นผ่านวงเวียนตรงขึ้นไป แต่จู่ๆเหมือนมีสิ่งลึกลับ บังคับเธอให้เหยียบเบรกหยุดรถอย่างฉับพลันทันด่วน ทั้งที่เธอไม่มีเจตนาจะหยุดรถเลย ประกอบกับ มีรถอีกคันหนึ่ง แล่นอยู่ด้านขวาของรถเธอ ซึ่งเธอสังเกตเห็นเขาหยุดรถนิดหนึ่ง ก็นึกสงสัยในใจว่าเขาหยุดรถทำไม ในเมื่อ ไม่มีรถคันไหน แล่นตัดผ่านวงเวียนมาเลย ทันทีที่เธอเหยียบเบรกให้รถหยุดนิ่ง เธอต้องใจหายวาบ ด้วยมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ซึ่งทีแรกมองไม่เห็นว่ามาจากทางไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ พุ่งอย่างเร็วจีตัดหน้ารถของเธอไป เล่นเอาตกใจจนมือเท้าเย็นเฉียบ คิดดูเถอะว่า ถ้าไม่มีสิ่งลึกลับซึ่งอธิบายไม่ถูก บังคับให้เธอเบรกอย่างกระทันหันอะไรจะเกิดขึ้น แน่ว่า จะต้องชนมอเตอร์ไซค์คันนั้นอย่างจัง อุบัติเหตุครั้งแรกในชีวิตต้องเกิดขึ้น ขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์เป็นแน่ หายตกตะลึงจังงังแล้ว ก็ขับรถกลับบ้านอย่างใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เคราะห์ดีที่ทางกลับบ้านใกล้มาก เธอนึกมาตลอดทางว่า อะไรหนอดลใจเราให้หยุดรถทั้งที่ไม่ตั้งใจจะหยุด ครั้นแล้ว เธอก็เกิดสว่างวาบขึ้นในห้วงสำนึก บอกตัวเองว่า จะมีใครมาช่วย ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะ อภินิหารของพระหลวงปู่ทวด ที่เธออาราธนาไว้ในที่บังแดดตลอดเวลานั่นเอง แสดงอภินิหารให้เธอเหยียบเบรก รอดพ้นจากการเป็นฆาตกรโดยไม่เจตนา เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินว่า หลังจากนั้นไม่นานเธอขายรถคันนั้น เอาเงินมาดาวน์รถคันใหม่ โดยลืมอัญเชิญพระหลวงปู่ทวดมาจากที่บังแดดด้วย อย่างไรก็ดี ถึงแม้ จะไม่มีพระหลวงปู่ทวดคุ้มครองอยู่ในรถคันใหม่ แต่ทุกครั้งที่เธอเดินทางไกล จะตั้งจิตอธิษฐานขอให้หลวงปู่ทวด ช่วยคุ้มครองเธอและครอบครัวทุกครั้งไป รวมทั้ง ไม่เคยลืมสวดคาถาของท่านมาตราบเท่าทุกวันนี้ ที่เธอเล่ามาทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อให้ใครหลงติดในเครื่องมงคล เพราะความศักดิ์สิทธิ์ จะแสดงอภินิหารหรือไม่ ขึ้นอยู่กับผู้ครอบครองเป็นสำคัญ หากเป็นคนดีมีศีลธรรม สิ่งมงคล ย่อมแสดงความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง แต่ในทางตรงข้าม ผู้มีสิ่งมงคลแต่ประพฤติชั่ว ขาดคุณธรรม สิ่งมงคลนั้นก็เหมือนโลหะ หรือ ดินปูนธรรมดาเท่านั้นเอง แต่อะไรก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับการปฏิบัติธรรมสมาธิ เพราะเป็นบ่อเกิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในตนเองได้อย่างอัศจรรย์ เนื้อหาของเรื่องก็มีเพียงเท่านี้